ภาวะตามัวมีกี่แบบ อันตรายหรือไม่ และเกิดจากสาเหตุใดได้บ้าง ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
คำว่าตามัวก็คงหมายถึงภาวะที่การมองเห็นไม่ชัด โดยทั่วไปก็มักจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่มีตามัวชั่วคราว หรือตามัวที่เป็นอยู่ตลอดเวลาถาวร
เริ่มกันที่กลุ่มแรก ตามัวชั่วคราว มีสาเหตุเกิดจากอะไรครับ
ตามัวชั่วคราวเดี๋ยวนี้เราจะเจอบ่อยๆ ในคนที่มีตาแห้ง บางจังหวะก็รู้สึกเหมือนมองภาพไม่ชัด พอเรากระพริบตาก็อาจจะดีขึ้น หรือขยี้ตาเบาๆก็ดีขึ้น กับกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการใช้สายตาเยอะๆ เช่นคนที่ทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์หรือเล่นมือถือทั้งวัน บางขณะก็จะรู้สึกเหมือนตามันมองภาพโฟกัสไม่ได้เลย ตามันล้า อันนี้ก็เป็นภาวะที่เป็นตามัวชั่วคราว
รวมทั้งมีโรคบางอย่างที่เป็นสาเหตุภาวะตามัวได้
คนที่มีโรคอย่างอื่นของระบบอื่นร่วมด้วย เช่นในคนที่เป็นไมเกรน หรือมีความไม่สมบูรณ์ของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณสมองที่เกี่ยวกับการมองเห็นก็อาจจะเกิดตาพร่าไปชั่วคราวหลายๆวินาทีแล้วก็กลับมามองเห็นจำเป็นต้องได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอทางด้านนั้นอย่างถูกต้องนะครับ
และอาการหน้ามืดเกี่ยวข้องกับตามัวยังไงครับ
ภาวะที่เราเรียกว่าหน้ามืดตามัวก็คือภาวะที่อาจจะเกิดจากการเหน็ดเหนื่อยหรือระดับน้ำตาลในเลือดตกหรือมีการบีบตัวของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณสมองบางส่วนก็อาจจะทำให้เหมือนการมองเห็นภาพโทนสีมืดลงแล้วก็อาจจะเป็นลมได้งั้นพวกนี้มักจะไม่ได้เป็นอาการจากดวงตาโดยตรงแต่ว่าอาจจะเกิดจากระบบอื่นของร่างกายได้ครับ
ถัดมากลุ่มที่สอง ตามัวถาวร
กลุ่มที่สองซึ่งจักษุแพทย์จะพบเยอะมากๆก็คือตามัวที่เป็นถาวรเลย ถ้าเราแบ่งตามัวชนิดนี้ออกไปก็จะแบ่งได้กลุ่มใหญ่ๆอยู่สี่กลุ่ม
เริ่มจากสาเหตุในกลุ่มแรก
กลุ่มแรกเลยซึ่งเป็นกลุ่มที่พบบ่อยที่สุดก็คือตามัวที่เกิดจากสายตาผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาวหรือสายตาเอียง ลักษณะของตามัวก็จะเกิดจากการมองแล้วเหมือนภาพไม่โฟกัสหรือภาพมันเบลอ
และสาเหตุตามัวถาวรจากอาการหรือโรคในสาเหตุกลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สองซึ่งก็พบบ่อยรองลงมาเลยก็คือการที่เราเห็นภาพตามัวลักษณะเป็นมัวเหมือนมีหมอกหมอกขาวๆบังคนอื่นไม่มีเห็นหมอกแต่เราเห็นเหมือนมีหมอกขาวๆบังเริ่มจากหมอกน้อยๆไปจนถึงหมอกหนาขึ้นเรื่อยๆจนบางคนแทบจะมองเห็นหน้าคนตรงข้ามไม่ได้ก็คือเป็นภาวะตามัวที่เกิดจากโรคต้อกระจกซึ่งสามารถให้การรักษาได้ในปัจจุบัน
สาเหตุตามัวถาวรในกลุ่มที่สาม
กลุ่มที่สามซึ่งเป็นกลุ่มที่พบรองลงไปก็คือภาวะตามัวที่เกิดจากความผิดปกติหรือโรคของจอประสาทตาอาจจะเป็นจอประสาทตาเสื่อมหรือเป็นโรคของจอประสาทตาบวมพวกนี้จะทำให้เกิดลักษณะคล้ายๆเห็นภาพเบี้ยวหรือภาพแหว่งหายไปหรือมีม่านดำบังไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือตรงข้างๆก็ตามพวกนี้จำเป็นที่ต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยเพื่อให้การรักษาป้องกันภาวะตาบอดซึ่งอาจจะบอดอย่างถาวรที่จะตามมาได้ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง
และสุดท้ายสาเหตุตามัวถาวรในกลุ่มที่สี่
ตามัวกลุ่มสุดท้ายอาจจะเป็นตามัวที่เกิดจากกล้ามเนื้อตาผิดปกติ หรือเส้นประสาทที่ควบคุมกล้ามเนื้อตาผิดปกติทำให้เห็นลักษณะเป็นคล้ายภาพซ้อนหรือภาพเหลื่อมกันของตาสองข้างก็จะทำให้การมองเห็นแย่ลงก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการวินิจฉัยเพราะอาจจะเป็นโรคของดวงตาหรืออาจจะเป็นโรคของระบบประสาทที่มีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของลูกตาสองข้างให้ทำงานไปด้วยกันได้ครับ
และภาวะตามัวเกิดขึ้นในตาข้างเดียวได้ไหมครับ
โดยทั่วไปตามัวอาจจะเกิดได้ทั้งข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ทั้งสี่สาเหตุที่ว่าเนี่ยหรือสี่กลุ่มโรคก็อาจจะเกิดทีละตาหรือสองตาก็ได้
อาจารย์จึงแนะนำวิธีการตรวจสอบและเฝ้าระวังภาวะตามัวไว้ดังนี้
ในคนที่ตามัวสองข้างมักจะรู้สึกตัวเร็วเพราะว่าทำให้การมองเห็นไม่ถนัดและก็รีบไปพบแพทย์แต่ปัญหาที่เราพบบ่อยๆก็คือคนที่มีปัญหาตามัวข้างเดียวอาจจะไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยเพราะว่าเวลาลืมตาสองข้างก็จะใช้ตาข้างที่ดีในการดูเพราะฉะนั้นมีข้อแนะนำว่าในทุกๆหนึ่งเดือนเนี่ยหรือทุกๆสองสัปดาห์เนี่ยควรจะมีการทดสอบในการปิดตาทีละข้างแล้วก็มองภาพว่าสองตาเราเห็นเท่ากันหรือไม่ก็จะได้รีบไปพบจักษุแพทย์แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยรักษาตั้งแต่ต้นได้ทันท่วงทีครับ
สำหรับการป้องกันและรักษาภาวะตามัว ติดตามได้ในชัวร์ก่อนแชร์อีกตอนหนึ่งนะครับ กดติดตาม YouTube ของชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ อย่าแชร์ ถ้าไม่ชัวร์ข่าวมั่ว ไม่ควรแชร์ ไม่ควรแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม